สาวดาวพาหิววันนี้มาจ้า พาไปทานส้มตำลาบร้านลุงมีร้อยหนึ่งค่ะเพื่อนจ้าวันนี้ไปกับลูกสาวแล้วก็สามีค่ะว่าลูกชายไปเที่ยวบ้านเพื่อนจ้าร้านลุงมีหาไม่ยากมาตามพิกัด Google Map ได้เลย ไปจ้ะนี่จ้าบรรยากาศภายในร้านประมาณนี้จ้าเพื่อนจ๋าสะอาดสะอ้านค่ะวันนี้อาจจะดูเงียบเหงาไปนิดนึงนะคะ
อ่าน้องแกเดินเข้าไป
เพราะว่าลูกๆอาจจะพาคุณแม่ไปเที่ยวกันค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะใครที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านนะคะ
ข้างในจะได้ไม่ร้อน
สามารถไปสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยค่ะ ไปหาดูเช็คดูนะ ชื่อนี้เลยร้านลุงมีลาบส้มตำมาค่ะ ได้ที่นั่งแล้วก็ต้องมาเลือกเมนูค่ะ เมนูมีเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าถ้ามากันน้อยๆทยอยสั่งนะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทจนไปถึง หนึ่งร้อย บาทค่ะ อร่อยแถมสบายกระเป๋าด้วยนะ จานแรกของสาวยูมาแล้วค่ะ ส้มตำค่ะ ไม่พลาดเลยค่ะ ทุกครั้งที่ไป ส้มตำปลาร้าเพราะสาวยูไม่ทานปูค่ะปลาร้าของทางร้านเป็นปลาร้าปลากระดีค่ะเพื่อนจ๋าเมนูที่สองค่ะ แกงอ่อมเนื้อค่ะใหม่ๆสดๆดูสิคะควันออกฉุยๆเลยเพื่อนจ๋าอร่อยมากๆ ร้านนี้เขาไม่ได้ใส่เลือดแบบเข้มข้น แต่ว่ารสเด็ดน่าดูค่ะ สดร้อนๆคล่องคลอมาก เมนูที่สามจ้าเนื้อทอดแดดเดียว บอกเลยเมนูนี้สาวอิ๋วชอบมากๆ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานเนื้อที่ทอดแบบกรอบๆแบบนี้เลย สั่งแล้วแบบว่าถูกใจที่สุดเท่าที่เคยทานมา เมนูต่อไปปีกไก่ทอดเมนูเด็ดอีกหนึ่งจานที่มาทุกครั้งจะต้องสั่งค่ะ เพราะว่าเด็กๆชอบนะคะเพื่อนจ๋านี่น้องเอแคร์ทานไปคนเดียวแทบจะหมดจานค่ะเพื่อนจ๋าสั่งให้เขาโดยเฉพาะค่ะ อาหารมื้ออร่อยวันนี้มาแค่สี่เมนู เพราะวันนี้ทานกับสามีแค่สองคนค่ะ เพราะน้องเอแคร์เขาไม่ทานรสจัด เขาทานแค่ปีกไก่อย่างเดียว นอกนั้นคุณพ่อคุณแม่เหมาค่ะ บอกเลยนะคะเพื่อนๆที่ชอบทานอาหารอีสาน ถ้าอยู่ละแวกใกล้เคียงหรือว่าผ่านไปผ่านมาแวะทานได้นะคะ ที่จอดรถสามารถจอดภายในซอยปุณณวิถี สามสิบ ค่ะ หรือว่าละแวกใกล้ๆ สามสิบ สามสิบสาม ได้นะคะเพื่อนจ๋า เพราะว่าวันนี้สาวอยู่เองก็ไปจอดในซอย สามสิบสาม เหมือนกันจ้า